จากกับทุกคนมาเนี่ย ชีวิตผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่า คือมีทุกอย่างได้ก็เพราะทุกคนจริงๆนะฮะ สิ่งที่ผมไม่อยากจะเปิดเนี่ย ผมบอกตรงๆเลยนะ ถ้าผมเปิดหน้าเนี่ย สิ่งที่ผมจะเสียไปก็คือโลกส่วนตัว ทุกคนทุกวันนี้ผมเดินที่ตลาดไม่ว่าจะเดินที่ไหนเนี่ย แทบไม่มีใครรู้จักผมเลยนะครับ ผมไม่ดัง เออใช่ <laughs> ไม่ใช่ คือเด็กๆที่เล่นเกม Free Fire เนี่ย เขาจำหน้าผมไม่ได้นะครับ หลายๆคนเนี่ย ถ้าผมใส่หน้ากากเนี่ย เขาจะรู้ว่าเป็นผม แต่ถ้าผมถอดหน้ากาก เขาก็จะไม่รู้ว่าผมเป็นใคร นั่นก็แปลว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ย ผมแอบไปตีหม้อที่อื่นเนี่ย เด็กๆก็จะไม่รู้ว่าเป็นผมนะครับ ถ้าผมเปิดหน้าไป ทุยไม่ใช่ ถ้าวันหนึ่งผมไปเดินเซ็นทรัลเดินตลาดเดินอะไรก็ตามแต่นะครับ ผมแบบไม่ได้ใส่หน้ากากก็เอ้ยไอ้นี่ใครวะเขาก็ไม่ได้สนใจผมไงเข้าใจไหมเออผมจะได้โลกส่วนตัวตรงนั้นไง อย่างลินอย่างนนท์เงี้ยเวลาเดินเอ่ออย่างเช่นเดินตลาดหรือไปเที่ยวทีไรเนี่ย ผมจะเห็นมันเดินโดนแบบเด็กแบบเฮ้ยพี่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 ผมไม่ได้รังเกียจเด็กนะแต่คือโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบแบบอยู่เงียบๆอะครับ ชอบอยู่เงียบๆไม่ชอบวุ่นวายอะไรกับใครครับแต่ดันมาทำอาชีพยูทูบเบอร์ แต่ทำไมผมถึงมาทำอาชีพยูทูบเบอร์นั่นแหละครับเพราะผมไม่มีตังค์นี่ครับตอนแรกผมก็เอ่อเล่นเกมฮอนเล่นเกมอะไรหาเงินจากเกมพวกแบบเกมคอมนี่แหละครับ แต่พอผมมานั่งแบบ cast เกมก็นั่ง cast เกมโง่ๆนะครับมันก็ดังเฉยเลยก็โอเคนะครับ ก็ถามว่าดังแล้วดีไหมมันก็ดีนะครับมันก็ทำให้คนแบบทรงเอเทปูนอย่างพี่เนี่ยมีทุกวันนี้ได้เนี่ยก็เพราะก็เพราะเกมพวกนี้แหละครับก็เพราะน้องๆที่คอยดูคอยตามนี่แหละครับผม แล้วเราทำไมถึงจะแบบตอบแทนน้องๆไม่ได้วะผมก็ไม่เข้าใจไงคือแบบเฮ้ยแล้วกูจะอายไปทำไมวะไม่ใช่อายสิผมไม่ได้หล่ออะไรหรอกเออเฮ้ยแล้วกูจะแบบ จะปิดทำไมวะ เออปิดบังน้องๆทำไมวะแล้วแบบน้องๆหลายๆคนเขาก็รอดูไงแบบเอ้ยถ้ามึงไม่เปิดแม่งแบบมึงไม่ต้อง cast เกมให้กูดูเลยนะบางทีผมไปนั่งอ่านคอมเมนต์ผมก็ น้ำตาซึมนะครับ ถามว่าอยากเปิดไหม ครึ่งๆอ่ะ ก็ยังทำงานต่อ เปิดดีกว่า เทปูนอะไรเงี้ยนะครับร้อยสองร้อยเพื่อคนดูครับ ผมไม่อายนะครับแล้วหน้าผมก็ด้านด้วยนะครับผมไม่อายผมไม่อายแต่ว่าผมอยากให้คนดูเนี่ย แสดงความรักกับผมบ้างกดไลค์คลิปนี้ถึง หนึ่งหมื่น ไลค์ให้ทีดิ ผมไม่อายเลยครับก็เดี๋ยววันนี้เราก็ไปยิง Free Fire กันดีกว่านะครับไปเดี๋ยวเราจะ
เอาละครับก็สิบสองโหลสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะมาเล่น อ่าผมก็จะมาเล่นเกม Free Fire แล้วก็วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมจะ เล่นปืนลูกซองไฟนะครับ ก็มีแบบว่าหลายๆคนเขาก็ทำคลิปเกี่ยวกับ ลูกซองไฟไปแล้วนะครับแต่ว่าผมก็อยากจะมาทำบ้างนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดใจให้กับผมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย ก็ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม Garena Free Fire นะครับผม โอเค วันนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะมาเล่นลูกซองไฟนะครับผม เดี๋ยวนะแต่ตาแรกเรายังไม่มีลูกซองไฟเยส
Okay.
เอ้ยแสงแสงอยู่ไหนวะ เย็ดเค ไม่มีแสง แป๊บหนึ่ง ตอนนี้เราซื้อ เอ็ม สิบแปด มาเรียบร้อยน็อกอีกสอง เยสใครมันมาหลอยยิงเพี้ยนผม เยสชุดขาวด้วยว่ะท่านผู้ชมเยสเค เยสเค เยสเคยังไงครับผมล่วงหนึ่ง โอ้โห ก็ไม่อยากจะขี้โม้ครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับก็แรงแดงอะครับ ก็แรงแดงทุกคนนะครับ เย็ดเคเราได้ลูกซองไฟแล้วเว้ยท่านผู้ชม ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเราก็ได้ลูกซองไฟแล้วนะครับผม
Okay.
เย็ดเพื่อนเราจะพาจะแบกเราได้หรือเปล่า เย็ด อุ้ยต่อยผมด้วย ลูกซองไฟบอกเดียวมันไม่เพี้ยวนะครับถ้ามีสองบอกน่าจะเพี้ยวอ่ะ เยสเพื่อนเราวิ่งไปก่อนแบบนี้สวยเลย เย็ดเคล่วงหนึ่งเย็ดเคแตกหนึ่ง เอ้ยไม่นา เอ้ยผมได้ยินเสียงมันอยู่แถวนี้ เย็ดล่วงสอง เย็ดเคมันอยู่ข้างบนเว้ย มันอยู่ข้างบนครับทุกคน เย็ดล่วงหนึ่ง คือระยะเมื่อกี้นี้ลูกซองไฟผมมันไม่ถึงนะครับผมก็เลย เย็ด เอ เอ็น เก้าสี่ก็แรงเหมือนกันนะท่านผู้ชม เย็ด เย็ดเค เพื่อนผมแพ้ได้ไงเนี่ย ก็หนึ่งหนึ่งกับอาร์เตอร์นะครับผม ซุปกันต่อหน้าต่อตา โอ้ย ผมยิงไม่โดน เย็ด คนนี้โคตรเอาอ่ะ คนนี้โคตรเอา มายิงยากจังวะลูกซองไฟเนี่ย โอเค เราก็ชนะมาสองเกมแล้ว โอเค แรงแดง บอกเลย เอ เอ็น เก้าสี่ สุด เยสดวงหนึ่ง
First blood.
เยสมือผมลั่น เยสเค เอ้ย ไม่นะ โอ้ my god
Kill.
เยสโคตรเอาว่ะ เยสเค ลูกซอง ลูกซองสายฟ้าก็แรงเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม <coughs> ผมมาทำคลิปเกี่ยวกับลูกซองไฟทำไมมันยากจังวะ เยส อ้อพุ่มไม้เรียบร้อยนิ่มๆ สเต็ปแบบนี้นิ่มแน่นอน คนนี้มีโยกซ้ายโยกขวาด้วยนะครับผมโอเค เอ้ยเพี้ยวอยู่นะ เยสเคเข้าหัว เยสหัวแตกไปดี เหมือนว่าเธอจะสงสัย ฉันชอบเธอที่ตรงไหน โคตรจะธรรมดาไม่มีอะไรน่าสนใจ ชอบที่เธอไม่ติดสวย ชอบที่เธอไม่ติดรวย กินอะไรก็ได้สบายสบายเป็นคนง่ายๆ หรือไม่ต้องมีรถราคาแพงหรือว่ารถเก๋งป้ายแดง มีแค่ใจ ก็พอ อาจเป็นเพราะว่าเธอธรรมดาก็แค่ผู้หญิงธรรมดา ถึงเวลาที่ใครเขาถามเธอก็เพียงแค่ ตอบเขาไปว่าฉันนั้นชอบเธอตรงไหน ชอบตรงที่เธอธรรมดาอาจเป็นเพราะว่าเธอธรรมดา ธรรมดาแค่นั้นเอง เด็ด เยสเอาไปหนึ่งคิว
First blood.
เยส
Double kill.
เยสล่วงสอง ตี้ผมตี้ผมโคตรโหดเลยเอาจริงๆแบบ เยสมันเห็นผมแล้ว ก็มาสิครับ
วันหลังอย่าขึ้นโง่โง่นะ
อะไรอะ เขาว่าอะไรอะไม่ได้ยิน เยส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 โอ้ยแม่งเอ้ย มันเหลือแค่วิทเดียวคือแบบ คือทุกคนผมต้องไปฝึกผมต้องไปฝึกหรือเปล่า ก็นะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมาเล่นลูกซองไฟแต่ว่าตาแรกผมยังซื้อลูกซองไฟไม่ได้นะครับผมตาแรกก็เล่น จี สิบแปด ไปก่อนเยสไอตัวนี้ตึงว่ะ อ่าชุดนักโทษด้วยโอ้โหมันเป็นงานมันวิ่งออกไปไหนแล้วเยส เยสโคตรเอาจุก จุกปั๊บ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 ปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยไม่เห็น รีอีกนิดนึง เยสอีกตัวหนึ่งมาเห็น เยสสามสี่ตัว ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง ซ้ำตัวดาวเฉย ล่วงสาม ตัวสุดท้ายมาแล้ว เสา ปั๊มยาก่อนนะครับท่านผู้ชม เข้าหัวแปดสิบแปด เกือบตาย เรียบร้อยนิ่มๆครับผม โอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ลูกซองไฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะยิงมันได้หรือเปล่า อัดตัวนูหนึ่งโอ้โหเพื่อนเราหลุดคนหนึ่งนะครับผม เทพโคตรโง่นะครับโอ้ไม่ใช่ผมอ่านผิดหรือเปล่า เทพนับนับโง่เหรอ คืออะไรงง เยสมันขึ้นข้างบนด้วยว่ะท่านผู้ชม ไอ้บัวผมก็ตั้งไปเรียบร้อยแล้ว เยสล่วงหนึ่งโคตรเอาอ่ะ ล่วงสองโคตรเอาอ่ะ ผมเห็นมันแล้วมันอยู่ข้างบน ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง เยสผมยิงได้สองตัวแต่ผมแต่ผมสู้ตัวที่สามมันไม่ได้คือปืนมันไม่ปืนมันไม่ ยิงอ่ะ ลูกกระสุนมันบั๊กคือแบบยิงไม่ออกอะครับเมื่อกี้นี้ผมก็เลยแพ้มันนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันตัวแบกของเรานะครับผม เล้งก็อยู่เล้งแรกเลยนะครับผมยังไง เยสโคตรเอาอ่ะโคตรเอาอ่ะ เหมือนว่าเธอจะสงสัย ฉันชอบเธอที่ตรงไหน โคตรจะธรรมดาไม่มีอะไรน่าสนใจชอบที่เธอไม่ติดสวย ชอบที่เธอไม่ติดรวย กินอะไรก็ได้สบายสบายเป็นคนง่ายๆก็คือผมว่าผมจะมาเล่นลูกซองไฟนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเงินผมซื้อลูกซองไฟไม่ได้ก็ เดี๋ยวผมก็เล่น อ่า พี เก้าสิบ ไปก่อนละกันคือแบบ ยอมจริงๆอ่ะคือแบบไม่ได้จริง คือสู้ตี้เขาไม่ได้เว้ยก็เลยซื้อปืนไม่ได้นะครับท่านผู้ชมเรียบร้อยตี้ผมน็อกไปอีกหนึ่งตัว ทำไมตี้มันโหดจังวะเก็บไปอีกหนึ่งแล้วตี้มัน สุดยอดแฮะ ไหนวะ ไม่เห็นเว้ย คือแบบ มันเล่นแบบสเต็ปเกินนี่ไงมาแล้วตัวหนึ่ง มันเข้ามาในบ้านนะครับผม ร่วงหนึ่ง ซ้ำไปก่อนเลย แล้วใครมาตั้งไออยู่ตรงนี้ ล่วงไปอีกหนึ่ง เยสเพื่อนเราก็ล่วง ล่วงไปอีกหนึ่งตัวสุดท้ายอยู่ข้างหลังผม ดึงหัวเยสเคเก็บสี่ ก็ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมผมก็จะเล่นลูกซองไฟคู่กับ ปืนฟาร์มาสนะครับผมก็คือก็ต้องบอกเลยว่าลูกซองไฟคู่กับฟาร์มาสนี่เป็นอะไรที่เข้ากันเข้ากันเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดู โอ้โหตาแรกเก็บสี่ตาที่หนึ่งเก็บสองก็เป็นหกคิวแล้วนะครับผม เยสมันออกซ้ายไปก่อน มันอยู่ตรงเสาไฟ ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง เยสมันเอาผม มันเอาเพื่อนผม เยสหนึ่งหนึ่งแล้ว ไหนวะ เยสเก็บสี่ครับผม มานะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมเล่นลูกซองคู่กับฟาร์มาสตานี้ผมก็จะมาเล่นลูกซองคู่กับปืน ยู เอ็ม พี นะครับดู skin ยู เอ็ม พี ผมโคตรเซ็กซี่โคตรสวยโคตรเท่ ก็คือบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่เข้ากันเข้ากันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะเล่นออกหรือเปล่าตาสุดท้ายนะครับผม โอ้โห ตายไปแล้วนะครับ คนหนึ่งที่เขา เขาน่าจะกลัวเพราะว่าผมโหดเกินเขาก็เลยกดออกจากเกมไปโอ้โห นึกว่าคนผมตาลายนะครับผม เย็ดขี้ อันนี้คือคนของจริงเว้ย มันปาระเบิดมาแล้ว ไหนวะ เย็ดขี้อยู่ตรงหลังไอ้ เย็ดขี้ ผมว่าจะเอาลูกซองเล่น ไหนวะ ไม่เห็นเว้ย เย็ดเย็ดอยู่ไหนวะ โอ้โห ดึงหัวนิ่มๆ เย็ดเค โคตรเอาเรื่องว่ะ เย็ดมีท่าหมาด้วยว่ะ ท่านผู้ชมมีท่าหมาด้วย โอ้โห เย็ดขี้ภาพ slow motion ก็รู้แล้วนะครับว่าอาเต้ยก็ เอ็ม วี พี ก็สิบคิวนะครับ ถ้า ถ้ามากก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ คันหากข่อยแชร์ก็อย่าลืมกดติดตาม ก็อย่าลืมกดใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับผม